กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมในฐานะหัวหน้าฝ่ายค้านที่อยากจะเสนอมุมมองใหม่ ก็จะมาพูด ปีกของฝ่ายค้านหรือฝ่ายเสนอมุมมองใหม่นะครับ จะมาทำการสรุปคร่าวๆ แล้วก็ ทำการ แย้งบางเรื่องที่ฝ่ายเสนอเสนอมา ถึงแม้ผมจะบอกว่าผมจะไม่ค้านก็ตาม แต่ว่าเมื่อโจมตีมาอย่างนี้ผมก็ทนไม่ไหวแล้ว นะครับที่
ถ้าถ้าถ้าถูกโจมตีผมก็ทนไม่ไหวแล้ว
เริ่มที่พูด ผู้สนับสนุนฝ่ายเสนอคนที่สองนะครับ ที่บอกว่า เราฝั่งฝ่ายฝ่ายผมเนี่ยหลงประเด็นนะครับ ผมอยากจะสักอยากจะถามสักนิดนึงครับว่าผมหลงประเด็นตรงไหนครับ ผมแค่เสนอมุมมองใหม่ ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับที่คุณพูดหรอกครับ เอ่อต้องขออภัยด้วยครับบางทีอาจจะใช้คำพูดรุนแรงเกินไป แต่ว่าผม มีจิตใจที่ต้องเสนอมุมมองใหม่จริงๆนะ สำหรับฝ่ายสนับสนุนคนที่สามฝ่ายสนับสนุนฝ่ายคนฝ่ายสนับสนุนฝ่ายเสนอคนที่สามนะครับ ที่บอกว่าที่อ้างอิงจากคำพูดของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชใช่ไหมครับว่าการโต้วาทีต้องใช้เหตุผลและก็วาทศิลป์ประกอบกันอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ อ่าใช้เหตุผลอ่าต้องใช้เหตุผลด้วย ซึ่งซึ่งแย้งกับฝ่ายของผมที่ว่าใช้แต่วาทศิลป์อย่างเดียวใช่ไหมครับ คือผมอยากจะอธิบายอธิบายสักเล็กน้อยนะครับ คือในการโต้วาทีอย่างที่ผมบอกตั้งแต่ตอนแรกตอนเริ่มต้นนะครับ ว่ามันมีสองแบบคือแบบเหนือกว่าและสูสี กรณีที่เหนือกว่าอย่างเงี้ยนะครับ จะเห็นว่าเหนือกว่าทางด้านเหตุผล ดังนั้นฝ่ายที่ด้อยกว่าเนี่ยก็ไม่รู้จะเอาอะไรมาสู้ ก็เลยต้องใช้วาทศิลป์นะครับ คืออาจจะอาจจะมีความเข้าใจผิดสักเล็กน้อยผมไม่ว่ากัน ผมผมจะปรองดองนะครับ ไม่ขัดแย้งกัน อ่าแล้วก็ จากที่ได้โต้วาทีมาเนี่ยผมก็เห็นว่าฝ่ายของฝ่ายเสนอเนี่ยเหนือกว่าทุกๆด้านนะครับ จึงทำให้ ฝ่ายสนับสนุนผู้สนับสนุนฝ่ายค้านคนที่หนึ่งเนี่ยผมของอย่างอโนเนี่ยครับต้องอับอายเป็นอย่างมากครับ มันอาจจะเป็นข้อเสียก็ได้ครับ เพราะว่าถ้าจบการโต้วาทีนี้ไปเขาอาจจะคุยกันไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่ามองหน้ากันไม่ติด แต่ที่เขาทำนะครับ มันไม่ได้มันไม่ใช่การที่เขาไม่ได้เตรียมตัวแต่เขาตั้งใจทำท่านี้จริงๆนะครับ มันเป็นการแสดงเพื่อให้เห็นถึงข้อเสียนะครับ และทำไมฝ่ายเสนอถึงเหนือกว่าฝ่ายค้านได้อย่างชัดเจนนะครับ เพราะว่าดูจากญัตติโต้วาทีมีประโยชน์ครับ ผม search Google ว่าประโยชน์ของโต้วาทีไม่ขึ้นมันมันขึ้นมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บสองหน้าแบบที่อภิสิทธิ์ได้พูดครับ แต่ทีนี้ผมลอง search ว่า ความไม่มีประโยชน์ของโต้วาที มันไม่มีครับ ผมก็เลยได้แค่นี้ สุดท้ายผมขอ ถึงแม้เวลาใกล้จะหมดแต่ก็ผมก็อยากจะขอให้กรุณาฟังให้จบนะครับ กรุณาฟังฟังผมให้จบจบจบพูดไม่ทันก็ลบคะแนนไป ถ้าพอมีเวลาพอให้พูดหมดได้ ช่วยฟังความเห็นนี้สักนิดนึง หลับตาลงก็คิดว่าโต้วาทีข้อดีไม่ค่อยจะมีอะไรในฝ่ายเราก็จะทำยังไงถ้าที่พูดมาแล้วเราเห็นด้วยฝ่ายค้านก็ซุยกันไป จากการโต้เถียงแทบเป็นแทบตายก็สั่นตนเองต้นยันสุดท้ายทุ่มสุดชีวิตไม่ฟังผู้ใดได้พูดคนเดียวถามใครก็จำไม่ได้อย่างนี้จะไม่ไม่เห็นมันจะไปช่วยเปลี่ยนแปลงโลกเลยฝ่ายค้านพูดจบแค่นี้ก็ขอขอบคุณ
ก็ พิธีกรไทย เป็นเลิศ ก็ฝ่ายค้านนะครับ